สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราพาปลูกผักเป็ดญี่ปุ่น พอดีเราเด็ดผักเป็ดญี่ปุ่นไปทำกับข้าว เมนูไข่เจียวต้มจืดแล้วก็ผัด ทีนี้ก้านมันเหลือ เห็นไหม มองนี่ว่างพอดีเลย เห็นคุณป้า สวัสดีค่ะคุณป้าคุณป้าออกกำลังกาย ผักเป็ดญี่ปุ่นค่ะพอดีต้องทำกับข้าวไง ผักเป็ดญี่ปุ่น พอดีทำกับข้าวเด็ดไปทำกับข้าวแล้วเหลือก้านไงต้องเอามาเพาะต่อ
อ๋อ
คุณป้าหยิบไปเพาะได้เลย เนี่ยเอาพวกเนี้ยนี่แหละ เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ให้คุณป้าไปเพาะต่อได้เลยเนี่ย
ขยันจังเลย
ขอบคุณค่ะ นี่เห็นป่ะ ทำยังไงเหรอไม่เห็นจะยากเลยนี่ดูดิ โรยไปอย่างนี้ <laughs> เห็นป่ะ ผักเป็ดญี่ปุ่นมันเกิดง่ายจะตายใครๆก็รู้คนที่ปลูกผักเป็ดญี่ปุ่นจะรู้ดี โยนไปอย่างเงี้ยแหละนี่ เอาดินกลบนิดหน่อย ให้ เนี่ยถ้ามีรากอย่างเงี้ย ติดง่ายจะตาย โยนไปเงี้ย โยนไปตรงนู้นน่ะเดี๋ยวดินกลบ รดน้ำ เดี๋ยวเขาก็งอก อันไหนตายก็ไม่เป็นไรใบก็กลายเป็นปุ๋ยใช่ไหม โยนไว้เงี้ยแหละ ส่วนมองเนี่ยโรยผัก คะน้าอะไรไว้มั่งก็ไม่รู้ เนี่ย เทไปเงี้ยแหละ ง่ายๆเลย ไม่มีอะไรมาก แล้วรดน้ำเอาดินกลบหน่อยก็ได้เนี่ยดิน แต่ถ้า เขาโดนดินนะอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าเขาโดนดินเนี้ย เขานอนราบอยู่กับดินนะเดี๋ยวมันรากก็จะงอก หาทางแบบนี้เลย โรยไป เดี๋ยวขึ้น เอาผักเป็ดมาโรย ฮะ ปลูกไปไม่ง่ายสไตล์ชฎาพร บรรยากาศรอบบ้านเราดีไหมแฮ สดชื่น เดี๋ยวก่อน นี่ ดิน ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่ใครจะใช้ อุ๊บ โรยไป จริงอะ รดน้ำเช้าเย็นก็ไม่ต้องโรยแล้ว เนี่ยสาดไปเนี่ย เห็นไหม นู่น เดี๋ยวขึ้นมาเต็มไปหมด ปลูกง่าย ผักเป็ดญี่ปุ่นนี่ปลูกง่ายมาก หลายๆคนก็รู้ เนี่ยเราเด็ดเอาไปทำกับข้าว เนี่ยปลูกไว้ตรงนี้ดีเผื่อใครอยากจะมา เด็ดไปปลูกไปกินก็ได้เนี่ย ปลูกแบบเผื่อเพื่อนบ้านเลยเนี่ย ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนห้าวห้าวหุ่นหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ร้องเพลงให้ฟังแล้วบางคนก็บอกว่าเข้ามานึกว่าจะได้ยินเสียงเพลง ที่ไหนได้พี่ต้อมไม่ได้ร้องบางทีมันก็นะทำคลิปไปลืมๆหลงๆไง อ่ะร้องให้ฟังไปแล้ว โรยต่อแบบนี้นะ มองเนี่ยเขาจะโดนแดด เต็มๆเลย แดดทั้งวันด้วยเนี่ย ทีนี้เรา มาทำตอนเช้า ไม่รู้ว่าจะรอดสักกี่ต้นแต่ถ้าเราเอาดินกลบหมดนะ รอดเยอะอยู่ เพราะว่าเขาจะได้พรางแสงใช่ป่ะ ช่วยพรางแสงแดดให้ เดี๋ยวเราคงจะเอาดินมากลบ ให้เยอะๆหน่อย เพราะว่าเราทำตอนเช้าไง ถ้าทำตอนเย็นเนี่ยสบายมากเลย เดี๋ยวเราจะกลบให้หมดกลบแบบนี้รดน้ำเนี่ยรดน้ำเช้าเย็น เดี๋ยวก็งอกมาเต็มพื้นที่หมดเลย ให้ดูไว้จำไว้ เสร็จแล้วพาทัวร์ก่อน โอ้โหบรรยากาศรอบบ้านเราดีดีเป็นไงจ๊ะ ฮะ รู้สึกว่า เครื่องนี้จะมีปัญหา คลิปอาจจะสั่นๆเป็นไงหมู่บ้านเราสดชื่นไหมเฮ้ยสดชื่นสดชื่นใต้เอ๊ะอันนี้มีขยะยังไม่ได้เก็บ สดชื่นไหม อ่ะ พี่ต้อยพี่ต้อยพี่ทีพี่หมูพี่ใหม่อยู่นะพี่ใหม่อยู่โน่น มา เดินออกกำลังกายด้วยล่ะ เรียก พี่ต้อยพี่ทิพย์ออกมา เนี่ยหมู่บ้านเรานิติดินิติบุคคลนะคุณเอสน่ารักไหมคุณเอส ขยันขันแข็งเป็นที่สุดเลย หมู่บ้านเรานี่ปลอดภัย อ๋อเรามี ระบบ การป้องกันดูแลสมาชิกอย่างดีเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่จ่ายค่าส่วนกลางจ่ายนะ <laughs> จ่ายค่าส่วนกลางได้นะจ๊ะ เพื่อความ ปลอดภัยสะอาดเรียบร้อย ไฟทางสว่าง แต่ถ้าไม่มีก็ไปบอก กับทางนิติก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะ คุณเอส แล้วก็ทีมงานเนี่ยขยันขันแข็งอยู่ ใจดีต่างหาก ไม่ได้อวยนะจ๊ะ ให้ดูที่การกระทำเนาะ เดี๋ยวให้ดูอะไรก่อน เนี่ยอยากให้ทุกคนมาเด็ดไอ้เนี่ยเราเคยเอาไป เด็ดไปเยอะๆแล้วก็ไปทำเมนู ผัดต้มจืด แต่แกงยังไม่เคยแกงเลย แต่น้องตุ๊กจังของเราคนขยันเนี่ยเอาไปแกงนะน่ากินน่ากิน อ่อมแซบนะ อ่อมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีหรือบุษบาริมทางนะ เนี่ยประวัติความเป็นมาก็คือเราไม่รู้จักหรอกแต่พี่ยุ้ยพี่ที่บริษัทเราเนี่ย เขาเห็นเขาบอกมันคือตำลึงหวาน เรารีบไปค้นหาข้อมูลทันทีในอินเทอร์เน็ต พอรู้สรรพคุณเท่านั้นแหละโอ้โห นี่ คิดดูดิบำรุงสายตาฟอกเลือดอะไรเงี้ยเราจำได้อยู่สองอย่างเนี่ยจริงๆมันมีเยอะมากนะ รีบเด็ดมาเลย นู่นจริงๆอยู่หม่องนู้น นู่นเรารีบเด็ดมาแล้วมาปักปักปักทิ่มทิ่มในบ้านตอนนี้เป็นป่าไปแล้ว <laughs> ใครไม่อยากให้เป็นป่าเพราะเขาลามนะ จริงๆเขาล้มไปทางไหนรากเขาก็งอกอ่ะ ถ้าโดนดินนะรากงอกอ่ะเขาจะลามไปเรื่อยเลย ถ้าใครไม่อยากให้ลามก็จำกัดพื้นที่ให้ปลูกในกระถางได้ เนี่ยเหมาะมากเลยเนี่ย เป็นเมนูอาหารที่สามารถทำได้หลายอย่างด้วยนะ เอาไปยอดไปต้มมาม่าเราชอบไปต้มมาม่า ต้มจืดก็อร่อยอร่อยเนี่ย ยอดเขาเนี่ยเด็ดยอดอ่อนๆ ตัดกิ่งปักชำมาขยายง่ายมากเลย ตัดแล้วไปทิ่มๆเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เอาข้อกดให้จมดินแค่นั้นเอง ต้องข้อเนี่ยกดให้จมดินอ่ะเดี๋ยวรากก็จะงอกออกตามข้อนะ นี่ ไปเอามาปลูกด้วย เราไปเอาจากในบ้านมา หม่อนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ยที่ตัดกิ่งปักชำติดง่ายมาไม่ได้ข่าวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบรี่ข่าวตาเที่ยงนครพนมด้วยตามไปอุดหนุนสองตายายหน่อยนะ หม่อนนะหม่อนนอกอ่ะ ตอนนี้โอ้โหกำลังขยายไอ้นั่นเลยขยายฟิกขยาย มะเดื่อฝรั่งกับ หม่อนเนี่ยที่ปลูกในโรงเรือนนี่แหละโอ้ยเหนื่อยแทนนะโอ้โหสองตายายเนี่ยขยันสุดๆเลยไปช่วยอุดหนุนหน่อยนะไปตามไปที่ช่องเดียวโชสุอินก็จะเห็นนู่นนี่นี่นั่นแล้วจริงๆ โอ้ยนี่มะเฟืองเปรี้ยวนะ เปรี้ยว เปรี้ยวปี๊ด <laughs> เสียงทำไมแป่นขนาดนี้โอ้ปี๊ดปรี๊ดโอ้เปรี้ยวจริงไง โอ้นี่สะเดามันเดี๋ยวเราเห็นว่ากิ่งนั้นสูงแล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดเอามาไปทำปุ๋ยหมัก ยอดเนี่ยเอาไปกินนะ พวกพืชผักขมๆเนี่ยทำน้ำหมักไล่แมลงนี่อย่างดีนะ เนี่ยพืชผักขมๆนะขมทุกชนิดน่ะ นี่เดี๋ยวให้ดู แน่คิดดูน้อยหนาพี่หนุ่ยนี่น้อยหนาพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านเราที่น่ารักในทำกับข้าวให้เรากินประจำเลยพี่หนุ่ย อ่ะเดี๋ยวโฆษณาให้หน่อย ใครสนใจ ติดต่อมานะจ๊ะ บริษัทสำนักงานบัญชีเนชั่นจำกัดรับทำบัญชีวางแผนภาษีจดทะเบียนบริษัท นี่ใครสนใจติดต่อมาโอ้ยดูดูดูเป็นไงจ๊ะเป็นตะงามคักเนาะ พี่หนุ่ยห่อเยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาขโมย <laughs> พี่จะมาขโมย ขโมยนั่นหนาพี่หนุ่ย นี่ของพี่หมูให้มาอันเนี้ยเราเด็ดไปเยอะแล้วเห็นไหมเห็นรอยกุดๆไหมเอาไปหมักใส่กระถางก็ได้กระถางที่มีแมงหวี่ขาวอ่ะ รับรองได้เลย ให้คอยสังเกตว่าไม่รู้แมงหวี่ขาวหายไปไหนหมดพอเจอพืชผักขมๆเอาไปใส่หมกใส่กระถางรอให้ย่อยสลายนะ โอ้โห หายหมดเลย แต่ต้องคอยใส่นะ อันเนี้ยส้มแต่ยังไม่รู้ว่าส้มอะไรแค่นั้นเองต้องรอให้เขาออก อันนี้เป็นส้มที่เพาะจากเมล็ดนะอย่างที่บอกนะ มั่นใจแล้วแหละว่าเป็นส้มแต่ยังไม่รู้ว่าส้มอะไร มีจะมีโชกุนคือกินแล้วเอามาเม็ดเม็ดเม็ดมาโรยๆมาฝังๆมาโยนๆหวานๆด้วยเนี่ย ทีนี้รอลุ้นว่าจะเป็นส้มอะไร พี่หมูให้มาเนี่ยเอาไปขยายปักชำไว้เยอะแล้วเหมือนกัน ชอบมากเลยนะพืชผักขมๆเนี่ยอย่างหนานเฉาเว่ยเนี่ยไปรวมกับอังกาบหนู สะเดาฟ้าทลายโจรเนี่ยทำน้ำหมักพืชผักขมอย่างดีเลยเนี่ย ทำให้ต้นไม้แข็งแรงด้วยนะ ไอ้พวกอะไรที่มันขมๆอ่ะเคยเห็นเขาเอาพวกยาพารายาพวก ยาแก้ปวดที่หมดอายุเอาไปใส่ต้นไม้มา เอาช่วยได้นะ ทำให้ต้นไม้แข็งแรงเหมือนคนเลยนะ เหมือนแบบกินยาเวลาป่วยไม่สบายกินยาแล้วยาขมอะขมอ่ะ แล้วต้นไม้ก็แข็งแรงดีด้วย นี่ที่เราตัดแต่งไปเริ่มไม่นี่แล้วนะ อุ้ยเริ่มแล้วเริ่มแตกแล้วคะน้าเม็กซิโกมะละกอกินใบหรือต้นผงชูรส เนี่ยต้นชายาแล้วแต่ใครจะเรียก เป็นอะไรที่ ปลูกง่าย ขยายก็ง่าย ตัดกิ่งปักชำก็ติดแล้ว ยอดนี่โหสุดยอดมากเลย เนี่ยผัดน้ำมันหอยลวกจิ้มน้ำพริกเอาไปแกงส้มแกงส้มนี่อร่อยมากนะ ลองดูนะ บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยมันเหนียวมันเหนียวเอาเด็ดใบไอ้นี่ออกใบแก่ๆออกเอาแต่ยอดไป ต้องปลูกเยอะๆนะ เนี่ยไปซอยๆหั่นใส่ไข่เจียวอ่ะอย่างอร่อยเลย เราปลูกไว้เยอะมากเลย ทำกับข้าวทีโอ้ยได้หลายเมนูนะ ลวกจิ้มน้ำพริกนี่อย่างอร่อยเขามีรสชาติหวานในตัวเนี่ย เขามี โปรตีนแคลเซียมสูงด้วย เนี่ย ยอนี่เขาก็มาขึ้นเองนกมา ขี้ใส่ให้ อุ้ยว่าไงจ๊ะ มะม่วง เดี๋ยวเรามีความภูมิใจมาก เสนอก่อน นี่มะยงชิดนะ <laughs> แตกออกมาดีดี <laughs> โอ้ยดีใจได้กินตั้ง3 ลูก <laughs> แหมกว่าจะได้กินได้นะเนี่ย มะยงชิด ทูนเกล้านะเนื้อเยอะเม็ดเล็ก เราปลูกเราเพาะได้1 เม็ด ถ้าเพาะจากเมล็ดเรา8 ปีขึ้นไปถึงจะได้กินน่ะต้องเอาไปเสียบยอดเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเตรียมเดี๋ยวเอาไปเสียบยอดถ้าเสียบยอดประมาณ3 ปีก็ได้กินแล้ว บำรุงดีๆก็ ได้กินเร็วหน่อย ต่อไปนี้เราจะไม่ตัดเธอแล้วนะปกติเราคือตัดเขาบ่อยมากเลย จนไม่คิดว่าเขาจะโตไง นึกว่าเขาจะตายด้วยซ้ำสุดท้ายแล้วเขาก็ ฟื้นคืนชีพขึ้นมา ติดลูกให้เรา ได้ชิมรส ต้นนี้เป็นต้นที่เราได้มาจากนครนายก เราจำได้ว่าไปงานทำบุญบ้านของ สำเภา ที่ทำงานบริษัทเดียวกับเราเนี่ย ไทยทาเกนก้า บริษัทไทยทาเกนก้าตอนนี้ก็ มีกฎระเบียบข้อบังคับอะไรเยอะแยะมากมาย นี่ ตอนนี้ work from home กันหมดแล้ว โควิดเยอะ นี่แตกไปแล้วถังนั้น ถังนี่แตก อันนี้ซ้อน2 ถังเนี่ย เลยยังอยู่ได้อยู่ เปาะผุแตกหมด เวลาซื้อถังเนี่ยถ้าเราจะต้องเอามาใส่พวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถังหมักเศษอาหารถังหมักสารพัดหมักเนี่ยต้อง เลือกดีๆเห็นถังนี้ไหม ถังขยะแบบนี้เป็นถังเคมี เอาแบบนี้เลยยิ่งดีทนมาก ถังแบบเนี้ย ถังที่เขาแบบใส่สารเคมี จะเป็นถังที่ทนมากนะ เป็นประสบการณ์ของเราเอง ต่อไปนี้ถ้าเราซื้อเราจะซื้อแบบนั้นแหละถังเคมีนี่ เห็นไหมว่าเขาโตดีไหมจริงๆเขาสูงมากนะ นี่คือพุทรานมสด ดูใบเขาซะก่อน เห็นไหมจ๊ะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นปกนะแต่เมื่อไหร่เธอจะคลอดลูกก็ไม่รู้เพาะจากเมล็ดนะเนี่ย คือเรากินแล้วก็เอามาฝังโยนอย่างที่บอกนะเมล็ดพันธุ์ไหนที่เขาแข็งแรงสมบูรณ์เขาจะขึ้นมาเองนะ กินมาแบบหลายๆเม็ดอะบนโยนหวานๆเอาดินกลบ เดี๋ยวมันขึ้นมาเอง แต่ทีนี้ว่า ถ้าเพาะจากเมล็ดเนี่ยเราว่าเขาติดผลช้าไง ก็ต้องรอดู ก็เหมือนแบบ ปลูกพืชผักที่เพาะจากเมล็ด ที่เป็นแบบผลไม้อะที่เพาะจากเมล็ดเนี่ย เขาจะให้ผลช้าไง ต้องส่วนมากเกษตรกรเขาต้องเสียบกิ่งตอนกิ่งทาบกิ่งติดตาอะไรแบบเนี้ย ถึงจะร่นระยะเวลาได้ เป็นไงจ๊ะพุทรานมสดโตเร็วๆรอกินเธออยู่ นี่อันนี้ อันชันซ้อนเดี๋ยวเราก็จะตัดออกแล้วไม่ใช่ซ้อนอันเนี้ยเดี่ยว อันชันเดี่ยว มาพันกับชะอม เริ่มโตแล้ว ตายแล้วไม่งอก มีงอกมีแตกออกมาไหมไม่มีแตกนะแสดงว่าตายแล้วจริงๆ สนิทเลย ใช่ป่ะ คือไม่มีงอกไม่มีแตกแล้วสนิท คณะเม็กซิโกนี่โยนไว้ก็ไม่ตายนะ ตัดอะไรก็โยนไปให้เป็นปุ๋ยชั้นดีอะปุ๋ยหมักชั้นดีเห็นป่ะ เนี่ยมองเนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดีแล้วนะ พวกเราขยันทำช่องไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เพื่อนที่ทำที่ผ่านกฎแล้วเนี่ยหลายช่องแล้วผ่านกฎนะดีใจมากเลยเห็นหลายๆช่องผ่านกฎแล้วตอนนี้ด้วยความขยันไง แล้วก็เรียนรู้เทคนิคดีๆอ่ะในการที่จะทำให้กฎผ่านช่องเนี่ย คือหลายๆคนรู้ดีที่ทำช่องมาด้วยมือด้วยตัวเองเนี่ยจะรู้ ว่ามันต้องรู้เทคนิคในการทำที่ให้ผ่าน 4,000 ชั่วโมงนะ ใช่ไหม1,000 ซับมากระจอกมากเลยเราเคยทำภายใน1 เดือนอ่ะ1 เดือนนิดๆแต่1,000 ซับอ่ะคิดดูอ่ะ เช้า20เย็น20เช้า20เย็น20เช้า20ไป ติดตามเพื่อน20แล้วรอ ให้เพื่อนกดกลับมานะจ๊ะ รู้ไหมไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้น เกิดการซับเกิน มันมีกฎของมันอยู่จริงๆกฎคือการห้ามแลกซับ เพราะฉะนั้นเขาเลยต้อง ตั้งกฎเอาไว้ห้ามแลก sub หลายคนไม่รู้ไม่ได้เรียนรู้ไง กดติดตามให้เพื่อนกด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 สุดท้ายกดติดตามใครไม่ได้ก็ต้องไป unsub ช่องอื่นเขา ใช่ไหม ถ้าจะ unsub ช่องก็ unsub ช่องที่มันผ่านกฎไปแล้วอ่ะ ได้ อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้จริงๆไม่รู้ไม่เป็นไรไม่รู้ถือว่าไม่ได้โง่นะ ไม่รู้ถือว่าเราคิดว่าไม่ได้โง่นะเพียงแต่หลายคนไม่ได้ศึกษากฎระเบียบข้อบังคับของ YouTube เข้าใจป่ะเหมือนเราแรกๆช่องเราที่ผ่านกฎมาได้นะช่องแรกเนี่ยช่องนี้แหละ คนที่เป็นพี่เลี้ยงเราก็คือน้องพันนะช่องพัน Channel อ่ะน้องพันเนี่ย โอ้โห ช่วยเยอะมากเลย ตอนนั้นนะ 4,000 ไปแล้วอ่ะ 4,000 ชั่วโมง 4,000 sub ไปแล้วยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยน้องพันเลยต้องช่วยเราแนะนำนู่นนี่นี่นั่นใส่ธงใส่ tag ใส่คำอธิบายใต้คำอธิบายแนะนำวิธีทำยังไงให้ชั่วโมงมันไปเร็วแล้วก็ช่วยเราอีกต่างหาก ลง playlist นะทุกคนนะที่อยากทำช่องมาแล้วผ่านอยากผ่านกฎให้ลงให้เอาคลิปทุกคลิปลง playlist ให้หมดนะ เข้าใจใช่ไหม ไปหาวิธีเอาคลิปลง playlist ให้ได้นะ มีกี่ร้อยคลิป ตั้งชื่อแล้วก็เอาลงรวมเลย รวม playlist นะอย่าแยกนะเพราะถ้าแยก playlist ไอ้นี่30ไอ้นี่40ไอ้นี่50พอเราวิ่งให้เนี่ย ถ้า ไปกดที่ playlist ที่รวมไว้40มันก็อยู่ที่40แล้วมันไม่ไปต่อเลย ส่วนใคร ต้องให้ดูอย่างช่องน็อกไทฮาร์ดเพื่อนเรานะ รวมแบบนั้นเลยมีกี่ร้อยคลิปเอาลงรวมไปเลยเขามี200กว่าคลิป300เอาลงไปเลย รวมไปแล้ววิ่งยาวเลยนะ playlist เนี่ย วิ่งยาวเลยแป๊บเดียวผ่านกฎอ่ะแป๊บเดียวผ่าน 4,000 ชั่วโมงนะ ต้องรู้จักวิธีเนี่ยน้องพันเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงเราอ่ะเป็นคนแรกที่ทำให้เราผ่านกฎนะ แล้วก็มีเพื่อนญาติพี่น้องช่วยกันอีก เราก็เอาไปบอกต่อบอกต่อส่งต่อน้องพันสอนอะไรมาเอาไปสอนคนอื่นต่อหมดเลย จริงๆน้องพันเนี่ยเป็นโอ้โหน้องที่แบบว่า เขาช่วยเราเต็มที่คำถามมีกี่คำถามเราถามน้องพันนี่ เขายินดีตอบให้เราไม่เคยรำคาญเลยที่เราถามไปนู่นนี่นี่นั่น น่ารักที่สุดได้ยินไหมจ๊ะน้องพัน น้องพันนี่แหละที่สอนเรา หลายเรื่องมาก แล้วเราก็มาเรียนรู้เองด้วยการเข้ากลุ่มแน่ ฟังดีๆนะที่เรารู้สารพัดจะรู้เนี่ย เราได้จากประสบการณ์ตัวเองและเข้ากลุ่มไปศึกษา หาความรู้ ตามเพจต่างๆ ที่เกี่ยวกับการทำช่อง YouTube การซื้อขาย sub เห็นไหมมันจะมีการซื้อขาย sub ซื้อขายช่อง ซื้อขายเพจกันเห็นปะเข้าไปศึกษาตรงนั้นแล้วจะรู้ว่ามันเป็นมายาโซเชียลพวกเราเนี่ยหืดขึ้นคอเลย จริงๆ เราไม่ได้มีคนติดตามเพราะ อะไร เพราะเขามาชอบเรานะ ส่วนมากอ่ะ ส่งกำลังใจและแลก sub นะจ๊ะ เข้าใจใช่ไหมบางทีเราพูดแบบนี้บางคนเขาไม่ยอมรับความจริงไงเขาก็จะมาว่าเราใช่ป่ะ ไม่เสมอไปหรอก สำหรับคนที่เป็นดาราน่ะโอเคใช่ คนที่เป็นดาราคนมีชื่อเสียงไม่ต้องไปยุ่งเขา เพราะเขามีแฟนคลับอยู่แล้ว คนติดตามเยอะ จริงๆ เขาเปิดมาแป๊บเดียวมีคนติดตามแล้วแต่พวกเรามันไม่ใช่อ่ะ พวกเราไม่ใช่ดาราไง นะไม่ใช่ดาราไม่ใช่คนมีชื่อเสียงอ่ะ อยากดังอยากปัง ต้องทำยังไง อัดเงินโฆษณาให้ YouTube แล้วดูดิปัจจุบันเนี้ยอยากดูโฆษณาที่ไม่มีอะไร และอยากดูวิดีโอที่ไม่มีโฆษณา เสียเงินเป็นรายเดือนอีก มันเอาทุกช่องทางนะ YouTube อ่ะ แล้วถามว่าทำไมมันตั้งกฎมาแบบ 4,000 sub 4,000 ชั่วโมง กฎระเบียบของ YouTube ที่จะผ่านกฎได้คือ 1,000 sub ผู้ติดตามใช่ป่ะ กับ 4,000 ชั่วโมงทำไมมันตั้งกฎมาแบบนี้อ่ะ 4,000 ชั่วโมงมันยากนะ บางคนถอดใจไปตั้งหลายช่องแล้วอ่ะ มันให้เราเสียเงิน โปรโมทช่องอยากผ่านใช่ไหมเสียเงินโปรโมทช่องสิเธอ แบบเนี้ย แล้ว คนที่ทำ จัดตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อโปรโมทช่องเนี่ย เขาได้รับการรับรองจาก Google คือเขาหากินกับพวกเรานี่แหละใช่เปล่า พวกแพลตฟอร์มเนี่ย เรื่องอะไรเขาจะให้เรามาหาเงินเขาใช้แพลตฟอร์มเขาหาเงินแบบฟรีๆ เห็นเปล่าว่าจะมีอะไรนะ พื้นที่เต็ม ซื้อไหมซื้อไหม เราไม่เคยซื้อเลยจริงๆ พื้นที่เต็ม ลบออกหมดเลย เพราะเราเอาหลายๆอย่างของเรา ลง external hard disk หมดแล้ว <laughs> ไปซื้อ external hard disk มานะจ๊ะ เอาข้อมูลของเราลง external hard disk แล้วไม่ต้องไปซื้อพื้นที่ ไปลงที่โน่นที่นี่ ไปลงคลาวด์ลงอยู่ในเนี่ย hard disk เราเนี่ยดีสุด เพราะอะไรเปล่า ถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตล่มมาหาอะไรไม่เจอหรอก ใช่ไหม ต้องเอานี่เลย พูดอย่างนี้เข้าใจเปล่า <laughs> external hard disk มันก็เหมือนอะไรเปล่าเหมือนโกดังอะนะเหมือนโกดังเก็บของบ้านเราอะเห็นป่ะ เหมือนโกดังอะมีอะไรก็จับยัดใส่ไป อยากหาอะไรก็เข้าไปหา แต่ถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตถ้าเราเอาอะไรไปฝากไว้รูปภาพนู่นนี่นี่นั่น แล้วถ้าเกิดมันล่มขึ้นมาใช่ไหมมันหายากจะตายมันหาไม่ได้ ถ้าอินเทอร์เน็ตล่ม หาอะไรก็ไม่ได้ นะอย่าลืมนะขยันทำช่อง YouTube กันนะ แล้วก็ฝากเตือนในคนที่โกง แม้อย่าทำเลยขอร้องมันไม่ดีหรอก อย่างที่เราเคยบ่นนะ โกงเพจ โกงช่อง ซื้อขายช่องแล้วไปโกงเขา ไม่ส่งอีเมลไม่ส่งรหัสแย่จัง เราก็ให้ศึกษาเรื่องมายาโซเชียลไว้แค่นั้นเองคลิปนี้ยาวนะมีหลายเรื่องที่อยากจะพูด ไปแล้ว ฝากช่องทุกช่องที่เป็นช่องเกษตรด้วยนะทุกช่องเลยนะที่เข้ามาที่ช่องเราอะ แอบถ่ายก่อนรถใครก็ไม่รู้ <laughs> บางทีจำไม่ได้ว่ารถใคร เอาละฝากช่องเกษตรทุกช่องนะที่เข้ามาที่ช่องเราอะโอเค คนรักการปลูกผักช่องรักการช่องปลูกผักไม่ต้องมีอะไรมากทำไปเรื่อยๆนะช่องปลูกผักเดี๋ยวยอดวิวมันสูงเองแล้วก็ทำคลิปไปโดยไม่ต้องสนใจยอดวิวด้วยอนาคตช่องปลูกผักจะมีคนมาเจอคนรักการปลูกผักเท่านั้นที่จะกดติดตามพวกเราจำไว้นะช่องเกษตรช่องปลูกผักคนที่รักการปลูกผักเท่านั้นที่จะกดติดตามพวกเรา <laughs> ส่วนเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจนั่นก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อแลกทรัพย์ก็อีกอย่างหนึ่งนะ นั่นน่ะ มันคนละเรื่องกัน ไปแล้ว คลิปนี้ยาวใครฟังจบก็ได้ไอ้นี่นะส่วนเพื่อนที่ทำที่ดูช่องเราตอนนี้ยังไม่ได้ทำคลิปนะที่รักการปลูกนะรีบทำช่องนะ รีบทำช่องลงคลิปไปเลยนะตอนนี้ที่กำลังดูเราอยู่แล้วไม่ได้ทำช่องนะ มีหลายคนที่ดูเรามาเป็นปีๆแล้วเขาก็มาทำช่องหลายคนแล้วนะดีใจมากเลยนะ อ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกดีใจมากเลยทำต่อไปนะแล้วเวลาถ่ายคลิปก็ให้ถ่าย ทำออกมาก็ให้ถ่ายแนวนอนนะอย่าแนวตั้งนะอุ้ย ให้ถ่ายแนวนอนนะอย่าถ่ายแนวตั้งนะจ๊ะทุกคน มันจะออกมาดีมันจะเป็นจอเต็มเลยจอกว้างเลยเพราะหลายคนดูใน YouTube ดูใน iPad ดูในโน้ตบุ๊กกันอยู่นะจ๊ะ โอเค ลงมือทำเดี๋ยวนี้นะ มุ่งมั่นจัดสรรเวลาขยันมุ่งมั่นจัดสรรเวลาท่องเอาไว้ขยันมุ่งมั่นจัดสรรเวลาขยันมุ่งมั่นจัดสรรเวลา รับรองได้ เราก็จะมีเงินเดือนใช้ในอนาคตและตราบใดที่อินเทอร์เน็ตมันยัง อยู่และไม่ล่มสลาย <laughs> ยาวนะจ๊ะ สำหรับคนที่ดูจบก็จะได้ความรู้ แค่นี้นะ